โอเค วันนี้จะมาสอนการถอดเปลี่ยนใบพัดของ DJI Flip นะครับผม อันดับแรกเลยเราก็ต้องรู้ในเรื่องของส่วนขาเขานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าใบพัดแบบไหนใส่กับขาข้างไหน ทีนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนกัน เนื่องจากตัวกามันถอดไม่ได้นะครับ เราเลยจำเป็นจะต้อง จัดเรียงให้ตรง จับใบพัดให้แน่นนะครับ อย่าให้ขยับ แล้วก็ทำการเริ่มขัน หมุน ทวนเข็มนะครับ เป็นการหมุนออก หรือว่าง่ายคือหมุนไปทางซ้ายมือเรานั่นเอง โอเค หมุนออกมาเสร็จเรียบร้อย ทีนี้นะครับ มันตัวเขานั้นจะมีตัวของ เห็นแบบนี้ไหมเอ่ย แล้วมันจะเป็นชั้นขึ้นมา มันจะเป็นชั้นขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจับ เขานะครับ แล้วก็งัดขึ้น อย่างนี้ ถึงจะหลุดออกมาได้ นะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาตัวใหม่นะครับ ใส่กลับเข้าไป เวลาใส่เหมือนเดิม จับตัวนี้ ขั้นตอนนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ความใจเย็น เพราะว่าเราจะต้องเลื่อนตัว ขาเนี่ยให้ตรง กันกับตัวช่องเขาแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เราจะต้องเลื่อนให้ตรงนะครับ โอเคเดี๋ยวนิดนึงพอตรงแล้วนะครับ กดใบพัดลง ให้เข้าล็อก พอเข้าล็อกเสร็จแล้ว ใช้ น็อตนะครับที่ แถมมาให้ในเซตเป็นน็อตอันใหม่เนาะ เป็นน็อตอันใหม่ใส่เข้าไปเลย จะได้มีการคลาย นะครับ ประกบเข้าช่องอย่างใจเย็นแล้วก็หมุนขวาครับหมุนเข้าไปให้เข้าล็อก หมุนให้แน่น เสร็จแล้วก็ ทำการเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งนะครับ เหมือนกัน เลื่อนให้ตรงช่องนะครับ ใจเย็นนิดหนึ่ง แล้วกดให้ลง พอลงล็อกแล้วนะครับ ใส่น็อต เหมือนเดิม ถ้าจะง่ายหน่อยนะครับ ตัวไขควงเราจะต้องมีแม่เหล็กไว้ดูดตัวน็อตนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ยากมากขั้นตอนนี้ โอเค ใส่2ใบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแค่นี้เราก็นำไป สตาร์ทบินได้แล้ว แต่หากใส่ผิดทางนะครับ ใส่สลับกันมันก็จะบินไม่ขึ้นนะครับผม